บิ๊กตู่ฝากขอโทษแฟนคลับปมเข้าไม่ถึงตัว พร้อมขอขอบคุณแฟนคลับที่มาให้กำลังใจกันนายธนกรเผยพลเอกประยุทธ์ฝากขอโทษกองเชียร์กรณีเข้าไม่ถึงตัวขณะลงพื้นที่อยุธยา พร้อมขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ได้เห็นหน้าแฟนคลับก็ดีใจแล้ว ด้านแรมโบ้อีสานยันคนในพื้นที่เข้าใจดีแล้วเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชารัฐ และอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงผ่านแฟนเพจ Facebook จากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวว่ามีแฟนคลับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปีซึ่งแฟนคลับนะก็ได้มาถือป้ายเชียร์และเตรียมมอบดอกไม้เพื่อให้กำลังใจระหว่างลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อติดตามสถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยา และการปฏิบัติงานของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกระทรวงกลาโหม แต่ไม่สามารถเข้าถึงตัวพลเอกประยุทธ์ได้ อีกทั้งเมื่อขบวนรถขับผ่านยังไม่มีการโบกไม้โบกมือมาทักทายประชาชนด้วยนั้น โดยนายธนกรก็ได้ระบุว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแฟนคลับท่านนายกที่มาให้กำลังใจ อย่างไรก็ตามผมได้เรียนเรื่องนี้ให้กับท่านนายกแล้วและอยากชี้แจงกับแฟนคลับท่านนายกว่าที่ขบวนไม่สามารถแวะทักทายได้นั้น เป็นไปตามระบบการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สำคัญรถนั้นเปิดกระจกไม่ได้ทุกบาน ดังนั้นท่านนายกจึงฝากขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วย และยืนยันว่าแม้ท่านนายกจะแวะทักทายไม่ได้ แต่ท่านก็ได้เห็นหน้าแฟนคลับที่มาให้กำลังใจท่านก็ดีใจแล้ว ที่สำคัญก็ได้มีการทำความเข้าใจกับชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากนี้ทางด้านนายเสกสกลหรือแรมโบ้อีสานอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีเดียวกันว่าเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ได้ฝากขอโทษไปยังประชาชนที่มารอต้อนรับพร้อมชี้แจงว่ารถรักษาความปลอดภัยไม่สามารถเปิดกระจกได้ทุกบานแต่เห็นประชาชนมารอต้อนรับและก็อยากจะเปิดกระจกลงมาโบกไม้โบกมือทักทายเช่นเคยที่ทำมาตลอดนั่นเองค่ะพร้อมฝากบอกมาว่าแม้จะไม่ได้เปิดกระจกรถแต่เห็นประชาชนเห็นป้ายและคณะที่มารอก็ปลื้มใจภูมิใจนั่งยิ้มในรถตลอดเวลาทั้งนี้ไม่อยากให้กลุ่มที่เห็นต่างนำไปวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มีบทบาทหน้าที่เหมือนเดิมแล้วจะทำเช่นเดิมไม่ได้ซึ่งแรมโบ้อีสานยังได้ระบุถึงป้ากัลยาณีชาวพระนครศรีอยุธยาและคณะที่มารอต้อนรับซึ่งป้านะคะก็ได้ทำคลิปออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้โกรธพลเอกประยุทธ์พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้แต่น้อยใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ไม่ยอมให้เข้าพบเท่านั้นเองแล้วยังระบุว่าแค่พลเอกประยุทธ์โบกมือให้ก็ดีใจแล้วขอเป็นกำลังใจให้รักเหมือนเดิมโดยจะรอลุ้นศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาดำรงตำแหน่งวาระแปดปีของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวเราไปชมคลิปป้ากัลยาณีกันค่ะ
ท่านนายกคะป้าไม่ได้โกรธนายกนะคะ พร้อมที่เป็นกำลังใจให้นายกค่ะ เพียงแต่น้อยใจตำรวจอยุธยา ที่ไม่ยอมให้พวกป้าเข้าพบนายก แค่นายกโบกไม้โบกมือพวกเราก็ดีใจแล้วค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกต่อไปนะคะพวกเราชาวอยุธยาก็เป็นกำลังใจให้ท่านแล้วก็จะรอลุ้นศาล ศาลรัฐธรรมนูญค่ะพวกเรารอลุ้นอยู่นะคะนายกรักนายกเหมือนเดิมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนายกรักนายกค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ